สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง VZMART 9 วิธีสร้างทัศนคติเชิงบวก หลายคนก็คงจะสงสัยนะครับคำว่าทัศนคติเชิงบวกคืออะไร แล้วเราจะสร้างมันได้อย่างไร เชื่อว่าหลายคนนะครับ ชีวิตในทุกวันนี้ก็มีแต่ความเร่งรีบ เหน็ดเหนื่อยจากการทำงาน แทบจะไม่มีเวลาพักผ่อนเลย บางคนก็มีความเครียดสะสม ส่งผลต่อสุขภาพจิต แล้วก็สุขภาพร่างกาย ทำให้สูญเสียความมีความสุขต่างๆไป แล้วเราจะทำยังไงครับสำหรับ 9 วิธี เสริมสร้างทัศนคติเชิงบวก เชื่อว่าหลายคนเมื่อฟังแล้วก็อาจจะสงสัยครับว่าคำว่าทัศนคติเชิงบวกคืออะไร ซึ่งคำว่าทัศนคติเชิงบวกเนี่ยก็หมายถึงว่าเราลองปรับเปลี่ยนมุมมองจากความทุกข์จากการไม่มีความสุข ให้กลายเป็นการคิดแบบมีความสุข หรือการปรับเปลี่ยนทัศนคติเชิงบวกให้กับตัวเองบ้าง ก็เป็นอีกวิธีที่จะสามารถสร้างความสุขให้กับเราได้ ถึงแม้ว่าสิ่งแวดล้อมต่างๆเนี่ยยังคงเป็นเหมือนเดิม แต่ใจแต่มุมมองของเรานั้นมันปรับเปลี่ยนไปในทิศทางเชิงบวก ซึ่งการสร้างทัศนคติเชิงบวกนั้นก็คือเป้าหมายในการดำเนินชีวิต ให้เรามีทิศทางเพื่อทำให้เราสร้างความสุขที่แท้จริงให้เกิดขึ้นในใจของตนเอง แล้วการสร้างทัศนคติเชิงบวก 9 อย่าง วันนี้มีอะไรกันบ้าง เดี๋ยวเราลองไปฟังกันเลยดีกว่าครับ ข้อแรก ต้องรู้จักการปล่อยวางไม่ยึดติด การยึดติดกับความสุขหรือความทุกข์อย่างใดอย่างหนึ่งมากจนเกินไป ก็ล้วนแล้วแต่ทำให้เราไม่มีความสุข เพราะมัวแต่กลัว แต่หากเรากล้าปล่อยวางความรู้สึกนั้นลง และเข้าใจ ธรรมชาติของโลกว่าไม่มีสิ่งใดนั้นยั่งยืน ทุกสิ่งมีเกิดขึ้น แล้วก็มีดับไปตามกาลเวลา ก็จะเข้าใจโลกมากขึ้น โดยถ้าเรายึดติดในความสุขมากไป หรือความทุกข์มากไป ก็ล้วนแล้วแต่เป็นความยึดติด เมื่อยึดติดมาก ก็ทำให้เราไม่รู้จักการปล่อยวาง ไม่รู้จักการปล่อยวาง ก็ไม่มีการเปลี่ยนแปลง เพราะฉะนั้น การที่เราจะมีทัศนคติเชิงบวกได้ ก็ต้องรู้จักการปล่อยวาง และก็ไม่ยึดติดก่อน ถ้าเราไม่ยึดติด เราก็จะสามารถ เรียนรู้ทำสิ่งใหม่ๆได้ แล้วก็ไม่รู้สึกทุกข์ เมื่อสิ่งที่เรามีอยู่นั้นหมดไปหรือแปรเปลี่ยนไป เพราะทุกสิ่งเกิดขึ้นย่อมมีดับไปตามกาลเวลานั่นเอง ไม่มีสิ่งใดที่จะอยู่ยั่งยืนไปตลอด ข้อ 2 อยู่กับปัจจุบัน บางคนมีอดีตที่ขมขื่นแก้ไขไม่ได้ ล้วนแล้วแต่ทำให้รู้สึกถึงความเจ็บปวดทุกครั้งที่เมื่อคิดย้อนกลับไป หรือบางคนก็มองแต่อนาคตกับสิ่งที่ยังมาไม่ถึง โดยที่มัวแต่คิดกังวลกับสิ่งที่ยังไม่เกิด สิ่งที่ยังไม่มี ทำให้จิตตก แต่ลืมไปว่าจริงๆแล้วเราอยู่กับปัจจุบัน ปัจจุบันคือสิ่งที่ทำได้ให้เราได้เห็นชัดเจน คือสิ่งที่เรามีอยู่ ดังนั้นจึงต้องให้ความสำคัญกับช่วงเวลาปัจจุบัน แล้วก็ลงมือทำให้ดีที่สุด เพื่อให้ได้มีอนาคตในสิ่งที่ดีๆเกิดขึ้น ถ้าเรามัวจมปลักกับอดีตที่เลวร้าย มัวแต่มองอนาคต ที่ยังไม่เห็นชัดเจนหรือมีความกังวล แล้วลืมทำปัจจุบัน ซึ่งถ้าเราลืมทำปัจจุบันแล้วนั้นน่ะ ก็จะส่งผลต่ออนาคตอันใกล้อย่างแน่นอนเชียวละครับ เพราะฉะนั้นแล้วสิ่งนี้ก็เป็นสิ่งที่มีความสำคัญในการที่จะต้องอยู่กับปัจจุบันให้มากที่สุดนะครับ ส่วนสิ่งที่เป็นอดีตนั้นมันผ่านไปแล้ว สิ่งที่เกิดขึ้นดีเสมอนั่นเอง 4. อย่าให้อารมณ์อยู่เหนือสติ การใช้อารมณ์เป็นตัวนำในการกระทำสิ่งใดสิ่งหนึ่ง อาจเกิดผลในแง่ลบมากกว่า เพราะอารมณ์อาจนำพาให้เรากระทำอะไรโดยไม่ยั้งคิด แต่การมีสติ ก็จะทำให้เราคิดก่อนที่จะลงมือทำ การรู้จักตั้งสติและควบคุมอารมณ์ตัวเองให้ได้เป็นสิ่งที่ผู้มีปัญญาพึงกระทำนั่นเอง เพราะฉะนั้นแล้วก็ต้อง ทำให้ มีสติอยู่เหนืออารมณ์ หรืออย่าให้อารมณ์อยู่เหนือสตินั่นเอง 5. คิดแบบผู้ใหญ่ แต่ทำแบบเด็ก หากอยากประสบความสำเร็จรู้จักวิธีคิด ให้รอบด้าน ก็คิดแบบลักษณะผู้ใหญ่ แต่ถ้าเกิดคิดแบบเด็ก ก็หมายถึงการกล้าลงมือทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง เพราะฉะนั้นแล้วการที่จะทำอะไรประสบความสำเร็จอาจจะต้องใช้วิธีการของผู้ใหญ่และเด็ก ถ้าคิดแบบผู้ใหญ่ก็คือลองวิเคราะห์ด้วยเหตุและผลรอบด้าน แต่ถ้าคิดแบบเด็กก็คือกล้าลงมือกระทำ เพราะถึงเราจะคิดรอบด้านมากแค่ไหนก็ตาม หรือใช้กระบวนการคิดที่ดีมีคุณภาพสูงอย่างไรก็ตาม แต่ถ้าเราไม่กล้าลงมือทำแบบหรือคิดแบบเด็กในการลงมือทำแบบผิดพลาดได้ ก็ไม่มีวันที่จะเกิดผล แล้วเมื่อเราเกิดผลถึงจะผิดพลาดซ้ำแล้วซ้ำเล่าก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้น ถ้าอยากจะลองทำอะไรก็ลองคิดแบบรอบด้านแบบผู้ใหญ่ แต่ก็กล้าลงมือทำแบบเด็ก แล้วความผิดพลาดที่เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่านั้นก็จะเป็นตัวเสริมสร้าง ทักษะทำให้เราสามารถที่จะประสบความสำเร็จในครั้งต่อๆไปได้นั่นเอง 6. คิดลบ ไม่ใช่เรื่องที่ผิด การคิดในแง่ลบบ้างก็ไม่ใช่เรื่องผิด ถ้าหากการคิดลบนั้นเป็นการคิดเพื่อสร้างเกราะคุ้มภัยให้กับตนเอง เพราะว่าในโลกเนี้ยมีทั้งดีและไม่ดี มีทั้งคนดีและไม่ดี มีทั้งเรื่องดีแล้วก็ไม่ดี เพราะฉะนั้นการคิดลบมองหา worst case บ้าง แต่ว่าไม่ใช่โฟกัสไปที่การคิดเชิงลบนั้น ให้มองแนวทางในการป้องกันปัญหา ถ้าเกิดกรณีที่เป็น worst case หรือความผิดพลาดมากที่สุดแบบเนี้ย ก็จะเป็นการสร้างสมดุลให้กับสิ่งที่จะทำหรือสร้างสมดุลให้กับชีวิต เพราะโอกาสที่จะเกิดสิ่งที่ไม่ดีมันก็เกิดขึ้นได้เสมอ เพราะฉะนั้นเราก็วิเคราะห์ให้รอบด้าน แต่ว่าวิเคราะห์แล้วว่าแง่ลบสุดหรือเลวร้ายสุดเป็นอย่างนี้ หาวิธีป้องกัน แต่ก็ให้ไปมุมมองในเชิงบวก คือมองว่าเราจะทำสำเร็จมากกว่า ก็คือพูดง่ายๆก็คือการวางแผนบริหารความเสี่ยงในกรณีที่เกิดเหตุการณ์ที่ เป็นกรณีที่เลวร้ายสุดนั่นเอง เพราะฉะนั้นการคิดลบก็ไม่ใช่สิ่งที่ผิดเสมอไป คิดได้คิดเพื่อวิเคราะห์ให้รอบด้าน แต่ให้โฟกัสไปที่สิ่งที่จะทำให้สำเร็จนั่นเอง 7. พัฒนาตัวเอง สม่ำเสมอ หากเราไม่หยุดที่จะเรียนรู้ก็จะทำให้เราสามารถที่จะพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นไปได้เรื่อยๆ เพราะการเรียนรู้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นการ อ่านพูดฟังเขียนอธิบาย แล้วก็การเรียนรู้สิ่งใหม่ๆอยู่เสมอเนี่ยก็ล้วนแล้วแต่เป็นการต่อยอดกระบวนการความคิดแบบเดิมๆแล้วก็ทำให้เราสามารถที่จะกระทำการสิ่งต่างๆในอนาคตได้ดีขึ้นๆไปด้วย เพราะฉะนั้นแล้วก็ต้องหมั่นพัฒนาตัวเองอยู่สม่ำเสมอ ก็จะเป็นตัวหนึ่งที่จะช่วยปรับเปลี่ยนทัศนคติเชิงบวก แล้วก็ทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะทำอะไรก็ตามมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จมากขึ้นกว่าคนที่ ไม่ได้ศึกษาหรือพัฒนาตัวเอง หรือทำได้รวดเร็วมากขึ้นดีมากขึ้นนั่นเอง 8. ความสุขง่ายๆก็คือการยิ้ม การมีรอยยิ้มอยู่ใบหน้า ก็ทำให้เรารู้สึกว่า รู้สึกดีแล้วก็คนที่คบคนที่พูดคุย ก็รู้สึกว่าคุณเป็นคนที่มีจิตใจดีน่าเข้าหาแล้วก็ไม่น่ากลัวในบางครั้งที่เราต้องเผชิญกับเรื่องที่ไม่ได้ดั่งใจก็อาจจะลองยิ้มแล้วก็ ยิ้มให้กับสิ่งเหล่านั้นแล้วอาจจะทำให้เรานั้น มีความเครียดนั้นผ่อนคลายลดลงได้ อย่าลืมมอบรอยยิ้มให้กับคนทุกคนในทุกๆวันนะครับถึงแม้ว่าจะเจอสิ่งที่ ไม่พึงพอใจบ้างสิ่งที่พอใจไม่พอใจก็หัดยิ้มกับรับกับสถานการณ์เหล่านั้นบางทีการยิ้มการรู้สึกดีก็อาจจะทำให้เราสามารถที่จะดำเนินการสิ่งต่างๆนั้นผ่านพ้นไปด้วยดีโดยอาจจะไม่หงุดหงิดใจ ไปมากกว่าที่เป็นอยู่ก็เป็นไปได้ครับ เราก็มาถึงข้อสุดท้ายแล้วข้อ 9 สม่ำเสมอ consistency การเริ่มทำสิ่งใดๆนั้นน่ะมันก็มีทั้งสิ่งที่ยากและง่าย แต่สิ่งที่ยาก บางทีต้องใช้เวลาระยะเวลายาวนาน เพราะฉะนั้นแล้ว สิ่งที่เราต้องมีก็คือความสม่ำเสมอ หมั่นในการที่จะทำอย่างละนิดอย่างละหน่อย ทำบ่อยๆ สม่ำเสมอต่อเนื่องในทุกๆวัน เชื่อว่าความสม่ำเสมอนี่แหละ ถึงจะสามารถที่จะทำอะไรก็ประสบความสำเร็จได้ในระยะยาว เพราะฉะนั้นแล้วเรามีทิศทางชัดเจน เราลงมือทำอย่างสม่ำเสมอในทุกๆวัน วันละนิดวันละหน่อยต่อเนื่อง เป็นเวลายาวนาน เชื่อว่า สิ่งที่ตั้งใจไว้ถึงจะใหญ่โตขนาดไหน ถ้าเรามีทิศทางที่ชัดเจน เราก็มีความสม่ำเสมอต่อเนื่อง เชื่อว่าต้องประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนครับ เพราะฉะนั้นแล้วการสร้างทัศนคติเชิงบวกเนี่ย ก็ไม่ใช่เรื่องยากอะไร แค่เพียงปรับเปลี่ยนคลิกนิดเดียวก็สามารถที่จะปรับเปลี่ยนทัศนคติเป็นเชิงบวกได้ วันนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับสำหรับ 9 สุดยอดเทคนิคในการสร้างทัศนคติเชิงบวก เพื่อปรับเปลี่ยน วันนี้ให้ดียิ่งขึ้นกว่าเดิม ในท้ายที่สุดครับ อย่าลืมกด Subscribe หรือกดติดตามครับ ช่อง VZMART สะกดง่ายๆนะครับ VZMART สามารถค้นหา ได้ในช่องค้นหาของ YouTube ได้เลยครับ กด Subscribe ปุ่มแดงๆ แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้า วันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ